ในช่วง ห้า วันที่ผ่านมานับตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ เราก็จะได้เห็นการชุมนุมที่เปลี่ยนแปลงไปของไทยตอนนี้ นั่นก็คือการชุมนุมแบบว่าไม่มีการบอกล่วงหน้า เป็นการชุมนุมแบบแฟลชม็อบ แล้วก็เกิดขึ้นทุกวัน ไม่มีใครทราบกำหนดการล่วงหน้านะครับ ทีนี้ก็มีคำถามจากหลายฝ่ายว่า เอ๊ะ ในฝากฝั่งของนิติบัญญัติเนี่ยจะมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในเรื่องนี้ หาทางออกให้กับประเทศอย่างไรนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ทางด้านของท่านประธานชวนก็ได้มีการนัดหารือพูดคุยกันกับสสพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีผลการหารือล่าสุดนะครับ คุณปฐมพรมารีถาวร ผู้สื่อข่าวจากสถานีโทรทัศน์รัฐสภารายงานสดอยู่ที่อาคารรัฐสภา เชิญครับคุณปฐมพรครับ
หัวใจ ค่ะคุณธีรวงศ์คะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณด้านหน้าห้องประชุมประธานรัฐสภาค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ประธานรัฐสภาใช้เวลากว่าสามชั่วโมงในการหารือกับแกนนำพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลซึ่งก็ได้ข้อสรุปเห็นพ้องต้องกันให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญค่ะ ในวันนี้นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองตัวแทนทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรวมถึงฝ่ายคณะรัฐมนตรีอาทินายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปฝ่ายรัฐบาลนายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนายประเสริฐจันทระรวงทองสสนครราชสีมาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์สสบัญชีรายชื่อในฐานะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีในฐานะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมทั้งหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆเพื่อหารือถึงการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเป็นการเร่งด่วนก่อนเปิดการประชุมสภาสมัยสามัญปกติเพื่อให้รัฐสภาหาทางออกให้กับบ้านเมืองจากสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นโดยผลการหารือเป็นมติแล้วนะคะว่าทั้งแกนนำพรรคการเมืองของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมีมติสนับสนุนให้อาศัยอำนาจมติคณะรัฐมนตรีในการขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญโดยบ่ายวันเดียวกันนี้ค่ะประธานรัฐสภาจะทำหน้าจะทำหนังสือส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่ออาศัยอำนาจมติคณะรัฐมนตรีขอให้มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาการเข้าชื่อที่ต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของรัฐสภาเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วน
เหตุการณ์ ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งวันนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันครับเพียงแต่คุยข้างนอกฮะก็เรียนว่าทั้งสองเรื่องนี้คุยข้างนอกกัน คุยกับไม่ได้คุยเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองแต่คุยเป็นส่วนตัวมากกว่าของผู้ที่มีบทบาทว่า มีความเห็นต่อแต่ละเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ
คุณชวนค่ะสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ค่ะมันอยู่ในขั้นวิกฤตที่มันจำเป็นจะต้องมีผู้นำมาหาทางออกเรื่องนี้ได้หรือยัง
ครับผม ครับ ผมว่าเขาทุกฝ่ายก็ทำหน้าที่อยู่แล้วครับต่างก็ทำหน้าที่ตัวเองอยู่แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ว่าถ้าสามารถใช้ช่องทางของสภาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็น สภาเปิดปุ๊บแก้ปั๊บอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะระดมความคิดความเห็นของ เพื่อนสมาชิกเนี่ยมาช่วยสนับสนุนว่ามีแนวทางที่คิดว่าจะช่วยคลี่คลายปัญหาบ้านเมืองได้อย่างไร
ขณะที่นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะคะก็เห็นด้วยกับการเปิดประชุมสภาสภาสมัยวิสามัญรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเพื่อคลายกดดันสถานการณ์นอกจากนี้การเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญก็ยังเชื่อว่าจะช่วยพิจารณาปัญหาความไม่เหมาะสมของการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครได้โดยจะช่วยลดท่าทีของผู้ชุมนุมและรัฐบาลจากสถานการณ์เวลานี้ส่วนเรื่องของการยุบสภานะคะนายสุทินกล่าวว่ายังไม่สมควรยุบสภาเพราะหากยุบสภาไปแล้วรัฐธรรมนูญยังคงกติกาเดิมได้นายกรัฐมนตรีแบบเดิมอาจทำให้ประชาชนไม่ยอมรับรัฐบาลใหม่อีกโดยนายสุทินยังได้เสนอทางออกที่ดีที่สุดเวลานี้คือนายกรัฐมนตรีต้องถอดสลักโดยการลาออกไม่ต้องยุบสภาส่วนจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือไม่นายสุทินเห็นว่าต้องเป็นรัฐบาลที่ถ่วงดุลหรือตรวจสอบได้โดยนายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากแคนดิเดตหรือคนนอกนั้นก็ขอให้ขึ้นอยู่กับเสียงของสังคมตนไม่สามารถตอบแทนได้ขณะที่นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมก่อนรับหลักการนะคะก็ได้ระบุด้วยว่ากรรมาธิการเหลือเวลาทำงานอีกเพียงสี่วันเพื่อพิจารณาศึกษาซึ่งจะนับตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมโดยนายวิรัตยืนยันว่าจะเร่งพิจารณาให้แล้วเสร็จทันตามกรอบเวลาส่วนในสัปดาห์หน้าจะเป็นการตรวจสอบรายงานเพื่อส่งให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาต่อไปแต่ก็มีแผนสำรองไว้นะคะหากเวลาที่เหลือไม่ทันต่อการพิจารณาทางคณะกรรมาธิการก็จะเตรียมขอขยายระยะเวลาออกไปอีกสิบวันซึ่งจะยังทันต่อการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ ข้อเท็จจริงในเวลานี้นะคะยังเหลือเวลาอีกสองสัปดาห์ตามที่มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสภาสมัยสามัญวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ซึ่งเมื่อข้อเสนอการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเป็นไปได้ก็จะใกล้เคียงกับการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญค่ะขณะเดียวกันทางซีกของทำเนียบรัฐบาลนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แถลงรับทราบแนวทางเรื่องของการขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญแล้วแล้วก็ได้มีท่าทีตอบรับในเรื่องนี้เช่นกันค่ะคุณธีรพงษ์คะ
ขอบคุณคุณปฐมพรมารีถาวรนะครับนี่ก็ รายงานสดนะครับในเรื่องของการประชุมร่วมกันระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านและก็พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลนะครับในการหาทางออก ล่าสุดก็มีมตินะครับที่ประชุมก็มีมติให้มีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญนะครับผมจากนี้ก็จะนำข้อหารือทั้งหมดเนี่ยส่งต่อไปยังคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ